สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน คลิปนี้ พ่อใหญ่มหาก็นำพระสมเด็จวัดระฆัง มาต่อจากสองคลิปแรกนะที่เพื่อนๆสมาชิกได้ ถามไถ่กันมานะครับ สองคลิปแรกก็ได้จัดทำพระสมเด็จในองค์ที่เพื่อนสมาชิกอยากจะ ให้พ่อใหญ่มหานำมาลงก็นำมาลงให้ดูแล้วนะครับคลิปนี้ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เป็นองค์ งาช้างนะ องค์นี้มีมีเม็ดทองคำด้วยนะเพื่อนๆมีเม็ดทองคำจะให้เพื่อนๆได้เห็น ไปพร้อมกันนะ มีเม็ดทองคำที่ฝังอยู่ในเนื้อพระ แล้วก็องค์ท่านก็เป็นลักษณะแตกนะแตกรายงา นะครับ พ่อใหญ่มหาก็ นำมาลง นำมาเล่านำมาตอบในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องนะเพื่อนๆเป็นคลิปต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเล่ายังไม่จบนะหมดเวลาไปก่อน ว่าด้วย คำถามที่เพื่อนสมาชิกอยากจะรู้ ว่าเวลา พระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่าน ท่านเข้า สมาบัตินะ บางครั้งก็มี พระสงฆ์หลายรูปนะท่านเป็นพระป่าเวลา ท่านจะ มรณภาพเนี่ย ก็จะมีพระอีกองค์หนึ่งนะ เข้าเข้าฌานเข้าสมาบัตินั่งสมาธิตามตามดูกระแสจิตสภาวะจิต ท่านจึงได้รู้ว่าการเข้าฌานหนึ่งมายังฌานสองออกจากฌานสองเข้าฌานสาม ฌานสามเข้าฌานสี่เรียกว่าปัตมฌาน ทุติยฌานตติยฌานแล้วก็จตุฌานนะ แต่แต่ละฌานก็จะมีระดับ ที่ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆบางครั้งท่านก็ออกจากฌานสี่มายังฌานหนึ่งไล่จากฌานหนึ่งไปฌานสองฌานสาม ฌานสี่ไล่ลงมาไปเรื่อยๆนะอันนี้คืออยู่ในขั้นของ พระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ คือ อารมณ์เกิดขึ้นพร้อมกันได้นะแต่ละแต่ละ ขั้นนะเพื่อนๆเรียกว่าสมาบัติแปดนี่ รูปฌานจะมีสี่ก็คือนี่แหละครับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานแล้วก็จตุตฌาน เรียกว่ามีมีสี่ ฌานที่หนึ่งก็ประกอบไปด้วยวิตกวิจารปิติสุขแล้วก็เอตคตา ฌานที่สองก็คือปิติสุขแล้วก็เอตคตาฌานสาม มีสองก็คือสุขแล้วก็เอตคตาฌานสี่เนี่ยก็คืออุเบกขาแล้วก็เอตคตานะเพื่อนๆแล้ว คือ คือยังไง อันนี้ก็ก็ยากนะเพื่อนๆถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เรียนมาไม่ปฏิบัตินี่เราก็ไม่รู้นะเพื่อนๆถึงใครที่เรียนนะเพื่อนๆทั้งเราเราจะเรียนเรียนพระไตรปิฎก อ่านพระไตรปิฎกจบเป็นตู้ๆนะ เรียนจนถึงปริญญาธรรมเก้าประโยคเนี่ยเรียนจนถึงจบนักธรรมเอก แต่ถ้าเราเราไม่ได้ปฏิบัติเราก็ไม่ไม่รู้ไม่รู้นะเพื่อนๆไม่รู้เลยนะเป็น เป็นโคสบุรุษนะ บุรุษผู้แบกใบลานเลยนะ <laughs> เป็นบุรุษผู้แบกใบลาน สมัยก่อนนะพระผู้ที่ทรงคุณ ด้านพระไตรปิฎกรู้ธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนะพระพุทธองค์เทศนาธรรมที่วัดเวฬุวันสาวัตถีโคสิตารามบุพาราม ที่ไหนก็ตามเนี่ยพระเจ้าเทศที่ไหนพระองค์นี้ท่านโคสบุรุษเนี่ยท่าน ท่านจำได้หมดนะจำได้ทุกเรื่องทุกครั้งที่พระพุทธองค์เทศนา แต่ว่าไม่ไม่ไม่ปฏิบัตินะเที่ยว ดูถูกพระองค์นั้นดูหมิ่น พระองค์นี้อยู่ นะว่าตัวเองเนี่ย รู้มาก รู้มากรู้หมดแหละพระเจ้าบอกอะไรมาเทศแต่ไหนจำได้หมดนะ แต่แต่ไม่ปฏิบัติธรรมนะ จนพระองค์ เรียกมาตักเตือนนะนะเป็นโคสบุรุษนะ ก็แบบเออได้สติ ไปปฏิบัติธรรมเข้าป่าเลยทีเนี้ยจนได้บรรลุธรรมในที่สุดนะนะ แต่ก่อนโอ้โหแบกพระไตรปิฎกเลยนะไม่ไม่บรรลุธรรม รู้มากนะ คือ ก็ก็มีเหมือนกันนะเพื่อนๆอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เคยบอกไว้นะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่เวลาไปสอน ฟิสิกส์ หรือว่าไปสอน เรื่องราวของ อนุภาพนี่ ให้กับคนที่เขารู้แล้วเนี่ย คนที่รู้เรื่องฟิสิกส์รู้เรื่อง มวลต่างๆ อนุภาพต่างๆเนี่ยรู้มาแล้วเนี่ย อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าเวลาไปสอนคนพวกนี้จะสอนยาก สอนยากแล้วเข้าใจยากนะแล้วรู้ยากด้วยพวกนี้ แต่แต่ในขณะเดียวกันถ้า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไปสอนพวกที่ไม่มีพื้นฐานด้านฟิสิกส์ไม่มีพื้นฐานด้านมวล อะไรต่างๆมาก่อนเลยเนี่ย อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไปสอนเนี่ยคนพวกนี้เขาจะรู้เร็ว เขาจะเรียนรู้เร็วเขาจะเข้าใจสภาพเร็ว เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆคือนั่นแสดงว่าคน คนที่เขา คือคนเขาไม่คิดมากไม่คิดเยอะนะ เวลาอยากจะรู้อยากจะเรียนอยากจะค้นคว้าอะไรจิตเขาจะจดจ่อ เขาจะตั้งใจเอาง่ายคือเขาตั้งใจนะ เขาเรียนรู้ได้เร็ว นะ อย่างที่สมาชิกถามพ่อใหญ่มหาว่า จะรู้ได้ยังไงว่า ว่าเข้าฌานหนึ่งออกฌานสอง เข้าฌานสามเข้าฌานสี่ อันนี้ก็ บอกลำบากอีกนะถ้าหากว่าเรา เราไม่ ไม่ปฏิบัตินะต้องปฏิบัติด้วยนะเพื่อนๆปฏิบัติว่า เราในขณะที่เรานั่งเรารู้ว่าอันไหนคือ ฌานหนึ่ง เรารู้ว่าตอนนี้เกิดวิตกเกิดวิจารเกิดปิติเกิดสุขเกิดเอตคตา ช่วงนี้ ช่วงนี้เกิดเกิดปิติเกิดสุขเกิดเอตคตาช่วงนี้เกิดสุขเกิดเอตคตาช่วงนี้อุเบกขาแล้วมันเอตคตาแล้วเราจะรู้นะถ้าเราปฏิบัติเนี่ย ในขณะเดียวกันที่ยากนะที่ยากมากนะก็คืออรูปฌานนะที่ว่ามาทั้งหมดนี้คือฌานสี่นะ อ่าแล้วก็อรูปฌานอีกสี่รวมเป็นแปดเรียกว่าสมาบัติแปดนี่ถ้าใคร บรรลุสมาบัติแปดก็คืออรหันต์เท่านั้นแหละเพื่อนๆแต่รูปฌานนี่ก็ก็มีได้แค่ โสดาบันสกทาคามีอนาคามีนะแต่ถ้าอรูปฌานนี่พ่อใหญ่มหาว่าน่าจะ น่าจะผู้ที่บรรลุธรรมนะ ขั้นขั้นสุดท้ายแล้วเพราะว่าท่านรู้นี่เพื่อนๆอย่างอากาสานัญจายตนะนี่ก็คือท่านรู้เวลาเรียกว่าเข้าสู่มิติที่สี่แล้วนี่จากมิติที่สี่ขึ้นไปสี่ห้ามิติที่สี่จนถึงมิติที่สิบสองนี่โอ้โหเป็นเรื่องของจักรวาลอนันตจักรวาลแล้วเป็นเรื่องของเอกภพแล้วนะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านท่านรู้ได้ยังไงเพื่อนๆนั่นแสดงว่าท่านมันท่านท่านเข้าสู่รูปฌานนะอากาสานัญจายตนะก็คือฌานที่กำหนด เป็นเป็น เรียกว่าเป็นเป็นอันน่ะเป็นอันอนันต์น่ะ เป็นอันอนันต์ก็คือเป็น space time รู้รู้เวลารู้ลมหายใจอ่ะ คือ space time ก็คือเวลากำหนดลมหายใจคือท่านเป็นถาถาปณะนะ ก็คือถาปณะ สามารถเข้าฐานไหนก็ได้ อ่าเรียกว่าอารมณ์กรรมฐานเอาง่ายๆที่เรามักจะเรียกกันอารมณ์กรรมฐานนั่นแหละคือ เข้าฐานไหนก็ได้ท่านกำหนดรู้เลยนะ จะจะมาฐานไหนจะมารูปแบบไหนเนี่ย คือเวลาท่านเหมือนเวลาเนี่ย มันผ่านไปได้ทุกประตูทุกช่องทุก ทุก ทุกหย่อมหญ้านะ ไม่ว่าจะมีมีรูเล็กๆหรือไม่มีรูเล็กๆนี่เวลาจะผ่านไปหมดนะผ่านไปถึงแม้ว่าเราจะปิดห้องมืดมืดมืดสนิทเนี่ยเวลาก็ผ่านไปได้นะ เวลาเขาก็เคลื่อนที่ของเขาเขาก็จะมาจากดวงอาทิตย์ผ่านจักรวาลผ่านวัตถุผ่าน เอ่อเรียกว่านิวตรีโมนะเพื่อนๆนิวตรีโมที่อนุภาพเล็กที่สุดนะ นิวตรีโมนี่ผ่านตัวเราเลยนะเพื่อนๆตัวเราเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้นิวตรีโมที่อนุภาพเล็กสุดละเอียดสุดเนี่ย บางครั้งก็เรียกว่าอนุภาพผีอะเพื่อนๆนักวิทยาศาสตร์บางท่านเรียกว่าอนุภาพผีอะนะ นิวตรีโมเนี่ยคือก็จะผ่านตัวเราไปแบบโดยเราไม่รู้สึกตัวเนี่ย ผ่านผนังกำแพงผ่านได้ทุกอย่างเลยนิวตรีโมเนี่ยเป็นอนุภาพที่มาจาก พลังงานของจักรวาลนะเพื่อนๆนะนี่แหละ อันนี้พุทธเจ้าเราท่านรู้เลยนะท่านบรรลุเพราะว่าท่านท่านผ่าน อากาสานัญจายตนะนี่คือสเปซไทม์พระอรหันต์ก็รู้พอมาฌานที่สองคือวิญญาณัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะก็คือ คือกำหนดรู้นะตามแสงได้รู้ว่า ตามแสงอ่ะรู้ว่าจิตดวงนี้ไปเกิดที่ไหนเนี่ยภพภูมิไหนพระเจ้าเราเนี่ยท่านท่านบรรลุ อรูปฌานคือขั้นที่สองนี่นะเพื่อนๆนะวิญญาณัญจายตนะนี่คือรู้เลยว่า คนที่ตายไปแล้วชอบไปถามพระเจ้าไปไหนเนี่ยคือท่านท่านจะรู้ไง ว่าคนนี้ตายไปแล้ววิญญาณเขานี่จิตเขาไปไหนไปไปนรกไปสวรรค์หรือไป อบายภูมิรู้เลยนะเพื่อนๆก็ว่าท่านท่านรู้ ท่านรู้ตัวนี้แหละ แสงเหมือนแสงเขาจะผ่าน ผ่านโลก ไปจักรวาลจักรวาลไปโอ้โห เรียกว่า เรียกว่าล้านปีแสงอ่ะ เป็น ล้านปีแสงเอาง่ายๆยกตัวอย่างเช่นนะเพื่อนๆสมมติว่า นายกอยู่อยู่อีกดาวหนึ่งนะเขาส่องกล้อง ส่องกล้องมายังเราเนี่ยในขณะที่เขาส่องกล้องมาหรือว่าแสงเออเอาเรียกว่าส่องกล้องเลยว่ากล้องกล้องทางไกลเนี่ย เขาอยู่สมมติว่าเขาอยู่เอาอยู่ดาวอังคารเห็นภาพเนาะ มีนายกอยู่ดาวอังคารเขาส่อง เขาส่อง กล้องมายังโลกมนุษย์นะกล้องทางไกลนะส่องมายังโลกมนุษย์เราเนี่ย สมมุติว่า แสงตาที่เขามองมาน่ะ ใช้เวลาสมมติเอาใช้เวลาสิบนาที ใช้เวลาสิบนาที มายังโลกนี้แสดงว่าโลกเราเนี่ยยังอยู่ในยุค อยู่ในยุค อยุธยาอยู่นะเพื่อนๆสามร้อยปีที่ผ่านมานะ ยกตัวอย่างเช่นอยุธยาช่วงประมาณสามร้อยปีเนาะ สามถึงสี่ร้อยปีสมัยอยุธยานะ นั่นแหละนั่นแสดงว่านายกที่เขาอยู่ดาวอังคารเขาส่องกล้องมานี่ส่องกล้องมายังโลกมนุษย์เนี่ยปั๊บ โลกมนุษย์เนี่ยยังอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาอยู่นะทั้งที่ปัจจุบันนี้ปัจจุบันเนี่ยเราเราใช่ไหมตอนนี้เวลาเรากรุงเทพเนี่ย สองพันปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยนะกรุงเทพสมัยนี้ปัจจุบันเนี่ยปีสองพันยี่สิบสามแล้วถูกต้องไหมอ่า แต่ถ้านายกเนี่ยเขาอยู่ดาวอังคารเขาส่องกล้องทางไกลมายังเราเนี่ยสายตาเขาก็จะมาถึงโลกมนุษย์นี่แสดงว่าโลกมนุษย์ยังอยู่ในสมัยอยุธยาอยู่เลยเพื่อนๆแสงมันก็มันจะเดินทางมานี่มันมันช้ามาก แต่ในขณะเดียวกันนี่ จิตของพระพุทธเจ้าเราเนี่ย จึงไม่จึงไม่เกินจริงบอกว่าจิต เดินเร็วไปเร็วกว่าแสงสามร้อยเท่าอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม สามร้อยเท่านะ จิตเราเนี่ยเร็วมากนะ ดังนั้นพุทธเจ้าจึงไม่แปลกว่าท่านสามารถกำหนดรู้ดวงจิตของทุกคนได้อันนี้คือ อรูปฌานขั้นที่สองนะวิญญาณัญจายตนะพอมา ที่สามนะ อาจินนะอาจินจัญจายตนะ อาจินจัญจายตนะเนี่ยคือ กำหนดสภาวะที่ ไม่มีไม่เป็น นะ ไม่มีไม่เป็น ไม่มีไม่เป็นก็คือ คือเขาอยู่ของเขาคือมันโล่งมันโปร่งมันอยู่อย่างนั้นนะ คือ คือลอยอยู่อย่างนั้นลอยลอย <laughs> ไม่สามารถจะกำหนดรู้ได้จนกว่าจะมีคนไปเจอนี่เหมือนสสารพลังงานบางอย่างนะที่ลอยอยู่นะ บางครั้งก็จึงบอกว่า อดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะเพื่อนๆ แปลกไหมครับเพื่อนๆบางครั้งบอกอุ้ยอดีตผ่านมาแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึงอันนี้คือคำพูดของเรา มนุษย์ทั่วไปมักจะพูดว่าอดีตคือสิ่งเวลาที่ผ่านมาถูกต้องแล้วเวลาที่ผ่านมาเราเข้าใจอย่างนั้น ปัจจุบันเนี่ยเวลาปัจจุบันปัจจุบันเนี้ย นะ แล้วก็ อดีตเป็น past ปัจจุบันเป็น present อนาคตเป็น future เนี่ย ยังมาไม่ถึงอ่ะนะเรารู้อย่างนั้น แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย เขากำลังศึกษาค้นคว้า ว่ามันเป็นจริงดังที่พุทธเจ้าเราบอกเลยนะ ทำไมพุทธเจ้าเราท่าน ท่านตามกระแสจิตคนได้ นั่นแสดงว่าช่วงเวลานี้อยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่ในสเปซเดียวกัน เห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละเรียกว่าอาจินจันจายตนะอาจินจันจายตนะนี่คือ คือเวลาเนี่ยมันลอยอยู่ถ้าคนไม่ไปจับคนไม่ไปมองเนี่ย เหมือนเหมือนฟันต้อมเนี่ย เขาก็ลอยอยู่ของเขาอย่างนั้น ถ้าฟันต้อมตัวนี้รู้ว่า มีคนไปมองเขาจะเขาจะดีดตัวนะเพื่อนๆดีดดีดเลย กล้องนักวิทยานักวิทยาศาสตร์เขาทดลองมาเขาเห็นเป็นภาพเลยนะ แม้จิตของพระเจ้าเราเนี่ยนิ่งๆอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรมากระทบเขาก็นิ่งๆแต่ถ้ามีอะไรมากระทบเขาก็จะ เหมือนเหมือนเราเอาโยนน้ำที่มันนิ่งอ่ะเราโยนหินลงน้ำน้ำก็จะแตกกระจายออกถ้าไม่โยนอะไรลงไปเขาก็จะอยู่นิ่งๆของเขาอย่างนั้นอันนี้คือเป็นเป็นชั้นบรรยากาศของ ของ ของฌานอรูปฌานขั้นที่สาม นะ เวลาเนี่ย ปัจจุบันเวลาอดีตเวลาอนาคตเนี่ย เขาจะอยู่ในสเปซเดียวกันพื้นที่เดียวกัน ยกเว้นว่า ใครเขาจะมีจิตที่จะเข้าไปมองได้ มองอดีตรู้เลยว่าอดีตคนเนี้ย มาเป็นอย่างนี้อนาคตคนนี้มันเป็นอย่างนั้นปัจจุบันคนนี้เป็นอย่างนี้ แต่เราไม่รู้ใช่ไหมเราเข้าใจว่าอดีตคือผ่านมาแล้วอนาคตโอ้โหยังมาไม่ถึงเลยแต่อันนี้จริงเนี่ยอนาคตมันมีแล้ว ไม่งงใช่ไหม คือถ้าพูดแล้วงงแสดงว่าท่านท่านเข้าใจถ้าพูดแล้วท่านท่าน ท่านเข้าใจแสดงว่าท่านยังไม่เข้าถึง ถ้าพูดแล้วงงแสดงว่าท่านท่านเริ่มจะเข้าใจถ้าพูดแล้วไม่งงเข้าถึงนั่นแสดงว่าท่านยังไม่ ยังยังไม่เข้าถึง อันนี้คือไม่ใช่เป็นการเล่นคำหรือเป็นปรัชญาอะไรแต่ว่าเป็นหลักหลักความจริงว่า เวลาอดีตปัจจุบันอนาคตเขาอยู่ในช่วงเวลาอันเดียวกันเป็นสเปซเดียวกัน นะ เพียงแค่ว่า เราเราไม่เข้าถึงเท่านั้นเองถ้าใครเข้าถึงตัวนี้ แสดงว่าท่านท่านไม่ธรรมดาแล้วนะท่านอยู่ในขั้นของจิตจะบรรลุแล้วนะ พอขั้นสุดท้าย เนวสัญญา นาสัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะนี่คือเป็นชั้นสุดท้ายเลยเป็นอรูปภพฌานสุดท้ายเลย มีก็เหมือนไม่มี ไม่มีก็เหมือนไม่มี มีก็เหมือนไม่ใช่ไม่ใช่ก็เหมือนไม่มีเอาง่ายๆก็คือ ก็คือมีก็เหมือน เป็นสภาวะที่มันไม่มีอ่ะ ในขณะสภาวะที่มันไม่มีมันก็เหมือนแบบสภาวะที่แบบมันมี เห็นไหมเพื่อนๆก็เหมือน การทดลองเรียกว่าแมวของโรจินเจอร์ที่ปฏิบัติว่า เอาแมวไว้ในกล่องแล้วก็ ปล่อยสสารพลังงานเข้าไปมวลอากาศเข้าไป แมว ตัวหนึ่งดูเหมือนตายแต่ไม่ตาย เขาอยู่นิ่งๆในกล่องเขาอย่างนั้นเวลาเราเปิดกล่องปั๊บเขาก็จะ ตื่นตัวขึ้นมาวิ่งออกไปตามรูที่เราเปิดไว้พลังงานพวกนั้นก็เหมือนกัน เหมือนใจเราเนี่ย ใจพระอรหันต์เนี่ยเวลาท่านบรรลุเนี่ยท่านก็จะอยู่นิ่งๆของท่าน นะอยู่นิ่งๆของท่านตามหาท่านไม่เจอ นะเวลาท่าน ปรินิพพานใจของท่านก็ไปเลยนะเพื่อนๆก็คือมันไม่มีแล้ว พลังงานพวกนี้มันมันไม่ปรากฏแล้ว แต่ถ้าท่านยังไม่ปรินิพพานท่านอยู่เป็นตัวตนก็เราเห็นท่าน ท่านก็รู้สึก เหมือนไม่รู้สึก รู้สึกเหมือนไม่รู้สึกไม่ยินดียินร้ายอ่านั่นแหละเรียกว่าอรูปฌานสี่นะ เล่าสู่กันฟังมานะก็ ถ้าไม่เล่าก็เดี๋ยว บอกว่าพ่อใหญ่มหาไม่ไม่ตอบคำถามนะ คือจะไม่ตอบคำถามในคลิปนั้นๆเพราะสายตาไม่ค่อยดี เป็นคนยุคเก้าสิบนะอันนี้ย้ำมาตลอดเวลามีเวลาก็จะ มาตอบเป็นคลิป แทนในช่วงวันหยุดนะ เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านก็เข้าใจแล้วนะ ว่าพ่อใหญ่มหาทำไมตอบช้าไม่ตอบนะเพราะว่าสายตาไม่ดีไม่ได้ไปเขียนแต่ถ้า องค์ไหนที่ท่านถามมา พ่อใหญ่มหาก็จะเอามาตอบใน ในวันหยุดนะอย่างช่วงนี้ ก็เอาพระที่ท่านถามมาแล้วก็ท่านสงสัย แล้วก็เอามาตอบให้เพื่อนๆได้เห็นนะ อย่างองค์นี้นะเรามาดูว่า เรียกว่าเป็นองค์ที่แตกลายงา ของพ่อใหญ่มหานะ ให้เพื่อนๆได้ดู ก็จะพูดไปนิดหนึ่งนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งเพราะว่า ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ช่วงนี้เราเห็นพระเรียกว่าพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่าน ท่านมรณภาพนะเพื่อนๆหลายองค์นะ ช่วงนี้แล้วก็ เห็นสื่อบอกว่า ท่านบรรลุฌานขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามเวลาท่านมรณภาพนี้ท่าน ยังไงเขาถามมานะ แสดงว่าเจ้าของคำถามนี้ท่าน ท่านสังเกตนะ คนทั่วไปถ้าไม่ปฏิบัตินี่ก็ไม่รู้หรอกครับว่าฌานคืออะไรฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อรูปฌานสี่มีอะไรบ้างก็ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่รู้นะ ที่พระมหาพูดมาเนี่ยคือประจักษ์กับตนเองนะคือไม่ได้เรียน อภิธรรมมานะเพื่อนๆแต่ว่าปฏิบัตินะ ปฏิบัติแล้วก็รู้เอง นะครับ เราดูพระสมเด็จเป็นไงครับแตกลายงาเนี่ย นี่คือพระพักตร์นะ พระพักตร์ ที่บอกว่ามีมีเม็ดทองนะเพื่อนๆให้ให้ดูกันแบบ ให้ดูว่ามีเม็ดทอง อยู่ด้านในเนี่ยเพื่อนๆนะ นี่คือเม็ดทองคำนะเพื่อนๆเนี่ย ที่เราเห็นนี่คือเม็ดทองคำนะครับนี่ ที่พยายามเอาไม้ชี้นี่คือเม็ดทองคำนะครับหนึ่งเม็ดนะ นี่คือเม็ดพระธาตุ นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ มาดูเม็ดทองคำเม็ดที่สองนะ อันนี้คือเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆอันนี้คือเม็ดพระธาตุนะครับ มาดูเม็ดทองคำเม็ดที่สองนี่เพื่อนๆดูนะครับในเม็ดนี้นะ เนี่ยเม็ดทองคำเม็ดที่สองนะเนี่ยนี่เม็ดทองคำนะเพื่อนๆนี่คือเม็ดทองคำนะครับนี่คือเม็ดแดงนี่คือเม็ดทองคำนะครับ ให้เพื่อนๆดูเม็ดนี้องค์นี้มีสองเม็ดนะ อันนี้เม็ดแรกเลยที่เพื่อนๆได้ดูไปเมื่อกี้นี่นะ นี่ครับเม็ดที่สองนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่คือด้านหน้า ดูการแตก เราจะเห็นเม็ดพระธาตุนี่หลายเม็ดนะองค์นี้นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ยดูเราเห็นเป็นนี่คือเศษใบไม้นะเพื่อนๆเหมือนกับมีเศษไม้อะนะ แปลกมากนะเนี่ยเป็นเศษไม้นะเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นกิ่งไม้นะเหมือนกับเป็นเศษ ก็คือว่านเนื้อว่านนะเพื่อนๆนะน้ำว่านนะเนี่ย อันนี้คือเม็ดพระธาตุนี่คือ พระยามหาเรียกว่าเศษไม้นะ เพื่อนๆดูองค์นี้สวยงามนะครับนี่คือ ด้านหน้ามาดูด้านหลังกันนะ นี่คือด้านหลัง รอยปูไตรอยนอนด้นเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นเหมือนกับเป็นเม็ดน้ำว่านนะเพื่อนๆนะ เหมือนเม็ดเมล็ดกล้วยหอมนะนี่อย่างเงี้ยเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย คลาสสิกมากเลยนะเพื่อนๆองค์เนี้ย สวยงาม ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ